จงเรียนรู้ที่จะเป็นนายแห่งโชคชะตาของตัวเอง เพราะความรู้ที่แข็งแกร่งไม่ได้มาจากเสียงฟ้าร้อง แต่มาจากความเงียบของแสงที่ส่องสว่างเส้นทาง หลักการทั้ง 18 ข้อนี้ จะทำให้คุณรู้จักตนเองมากขึ้น ฉลาดมากขึ้นและเงียบสงบมากขึ้น เมื่อคุณฉลาดและเงียบสงบมากขึ้น คุณจะแข็งแกร่งขึ้น และคุณจะเป็นนายแห่งโชคชะตาของตัวเองได้ 1. ฟังมากกว่าพูด คุณเคยคิดบ้างไหมว่า ทำไมธรรมชาติถึงให้เรามีสองหูหนึ่งปาก มันไม่มีความบังเอิญในเรื่องนี้ แต่มันเป็นจุดประสงค์ที่ชัดเจน เบื้องหลังความเป็นจริงนี้คือ การเรียนรู้จากคนอื่นจะทำให้เราก้าวหน้าในชีวิต จงสนใจสิ่งที่คนรอบข้างพูดให้มากขึ้น และจงพูดให้น้อยลง การพูดให้น้อยลงและฟังให้มากขึ้น มันจะสร้างความน่าเชื่อถือในตัวเราให้มากขึ้นกว่าเดิม ช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้น มันจะช่วยให้เรามีความรู้แตกฉานมากขึ้น ทำให้เราเกิดความคิดใหม่ได้มากขึ้น ลองพูดให้น้อยลง และฟังให้มากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าสาระและสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างที่คุณคาดไม่ถึง 2. ตระหนักถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุด สาเหตุใหญ่ของความวิตกกังวล และผลที่ตามมาร้ายแรงของมันคือ การเชื่อว่าสถานการณ์เลวร้ายกำลังรอเราอยู่ในอนาคต เราควรกลัวว่าลูกหลานของเราจะทอดทิ้ง เราควรกลัวว่าการเรียนที่เราไม่เป็นไปดังหวัง เราควรกลัวว่าเราจะโดนไล่ออกจากงาน เราควรกลัวว่าสามีหรือภรรยาเราจะมาสารภาพกับเราว่ามีคนใหม่แล้วขอหย่ากับเรา และเราควรกลัวว่าสักวันชีวิตของเราอาจล้มละลาย เส้นทางแห่งชีวิตของคนเรา นอกจากจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีและมีความสุขไว้ให้เราแล้ว มันยังสร้างสิ่งเลวร้ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไว้รอเราด้วย ดังนั้นจงคิดว่าสิ่งเลวร้ายที่คุณกลัวมากอาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา เพื่อให้จิตวิญญาณของคุณพัฒนากลยุทธ์การรับมือ หากเกิดสิ่งเลวร้ายขึ้นจริงๆ คุณจะได้มีวิธีรับมือกับมันได้ 3. เตรียมตัวที่จะล้มเหลว หนทางเดียวที่จะทำให้คุณก้าวหน้า คือการเตรียมตัวที่จะล้มเหลว ความล้มเหลวถือเป็นผลกำไรที่พาเราไปสู่ความสำเร็จ ความล้มเหลวเป็นเหมือนเหรียญที่มีสองด้าน มันไม่ได้สร้างแต่ความทุกข์และความผิดหวังให้กับเราเท่านั้น แต่มันยังทำให้เราได้เรียนรู้บทเรียนจากความล้มเหลวด้วย มันทำให้เราค้นพบและรู้จักตัวเองมากขึ้น ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นและเติบโตมากขึ้น มันคือหนทางที่จะทำให้คุณพัฒนาตัวเองได้อย่างแท้จริงทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ชัยชนะและความสำเร็จล้วนเป็นผลมาจากการลองผิดลองถูกมายาวนาน เพราะความล้มเหลวคือสิ่งที่ขัดเกลาเราให้เข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น 4. จงระวังอันตรายของโชคลาภ ความมั่งคั่งที่เราปรารถนา อาจนำมาซึ่งความอัปยศ เพราะเงินมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงผู้คน คนที่ไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองได้ จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งโชคลาภและความมั่งคั่ง จนบางครั้งอาจสูญเสียคุณค่าทางศีลธรรม ดังนั้นจงระวังอันตรายจากโชคลาภที่อาจเป็นพิษกับตัวคุณ หากอยากมีมิตรที่จริงใจ จงอย่าบอกใครเกี่ยวกับโชคลาภของคุณ 5. ไม่ยึดมั่นในความหวังเดียว เพราะสิ่งนี้อาจสร้างความเสียหายได้หากเราล้มเหลว ความโชคดีของเราคือ เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฝึกฝนได้ เปลี่ยนแปลงได้และพัฒนาได้ มันจึงไม่มีเหตุผลที่เราจะฝากความหวังทั้งหมดของเราไว้ในความฝันเดียว ดังนั้นจงเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จแบบทวีคูณให้กับตัวเอง โดยการไล่ตามความฝันที่มีอยู่มากมายในโลกใบนี้ 6. จงจำไว้ว่าความตายรออยู่ที่ปลายถนน การตระหนักว่าความตายคือจุดหมายปลายทางสุดท้ายของการกระทำทั้งหมดของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งความพยายามของเรา ลองถามตัวเองดูว่า ช่วงชีวิตที่ผ่านมา คุณใช้ชีวิตได้คุ้มค่าแค่ไหน จงตระหนักรู้ว่า เมื่อไหร่ที่ความตายมาเยือนเรา เราจะไม่สามารถพกอะไรติดตัวไปด้วยได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง บ้านหลังใหญ่หรือรถคันหรู แม้แต่สิ่งของที่เราถือว่าขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันเช่นโทรศัพท์มือถือและบัตรเครดิต เราก็ไม่สามารถเอาอะไรติดตัวไปด้วยได้เลย ดังนั้นจงตระหนักถึงการดำรงอยู่ของเราในตอนนี้ ว่าเราใช้ชีวิตได้คุ้มค่าแล้วหรือยัง 7. ความมั่งคั่งที่แท้จริงอยู่ในจิตใจที่พึงพอใจ จงยินดีกับสิ่งที่มีและอย่ากังวลกับสิ่งที่ไม่มี ในขณะที่เรายอมให้ตนเองบ่นและคร่ำครวญถึงสิ่งที่เราขาด เราจะสูญเสียนาทีแห่งความสุขอันมีค่าไป แท้จริงแล้ว เราสามารถขอบคุณทุกสิ่งที่เราทำมาได้สำเร็จ เกินกว่าที่ตาของเราจะถูกฝึกฝนให้ชื่นชม การพอใจในสิ่งที่มีและยินดีในสิ่งที่ได้ คือกุญแจไขประตูไปสู่ความสุขของคุณ 8. อ่อนน้อมถ่อมตน หากคุณต้องการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจริงๆ ให้ใช้ประโยชน์จากความอ่อนน้อมถ่อมตน การโอ้อวดและภาคภูมิใจในความรู้ จะทำให้เราห่างไกลจากความรู้ที่แท้จริง การอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างถูกเวลา จะทำให้เราเรียนรู้อะไรได้อย่างหลากหลาย ทำให้เราสามารถก้าวต่อไปในความท้าทาย และความไม่แน่นอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อดัม แกลน ผู้เขียนหนังสือ Think Again ได้อธิบายถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างมั่นใจเอาไว้ว่า มันคือการเชื่อมั่นศรัทธาในความสามารถของตน แต่ก็ยังยอมรับว่าบางทีเราก็อาจจะไม่ได้รู้คำตอบที่ถูกต้องที่สุด และเราอาจจะไม่ได้กำลังเข้าใจในปัญหาถูกจุด ซึ่งนั่นทำให้เรามีความสงสัยเพียงพอที่จะตรวจสอบความรู้ความเข้าใจเก่าๆ และมั่นใจมากพอที่จะวิ่งเข้าหาความเข้าใจใหม่ๆให้ลึกซึ้งขึ้น การมั่นใจหรือเชื่อมั่นมากเกินไป อาจทำให้เราปิดหูปิดตา ไม่เห็นในสิ่งที่ควรเห็น ไม่ได้ยินในสิ่งที่ควรได้ยิน และนั่นคือการพาตัวเองไปสู่หายนะ ศิลปะแห่งการถ่อมตน คือทักษะที่จะช่วยให้เราเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต 9. รับผิดชอบชีวิตตัวเอง คนใจแคบตำหนิผู้อื่น คนธรรมดามักโทษตัวเอง แต่คนฉลาดมองว่าความผิดพลาดทั้งหมดเป็นความโง่เขลา ความรู้สึกผิดเป็นความรู้สึกที่คนเราต้องการกำจัดออกไปจากชีวิต และเส้นทางที่ง่ายที่สุดในการกำจัดมันคือการโทษคนอื่น การทำแบบนี้เป็นการละทิ้งความรับผิดชอบในการแก้ไขข้อผิดพลาดอย่างสมบูรณ์ วิธีเดียวที่จะกำจัดความรู้สึกผิดออกไปจากชีวิตได้คือรับผิดชอบ มีเพียงการรับผิดและรับชอบการกระทำของตัวเองเท่านั้น ที่จะทำให้เราปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกผิดได้ ดังนั้นจงรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เพราะเราคือผู้สร้างชีวิตของเรา เราคือผู้สร้างตัวเราเอง ทุกสิ่งที่เราตัดสินใจคือความรับผิดชอบอันสูงสุดของเราเอง 10. เลือกสรรคนคบหา เวลาที่เรารู้ว่ามีคนป่วยอยู่ข้างๆ เรามักจะขยับตัวออกห่าง เพราะกลัวเขาจะแพร่เชื้อให้เรา แต่เรากลับไม่ระวังการติดเชื้อที่อันตรายที่สุดที่เราต้องเผชิญอยู่ทุกวัน ซึ่งนั่นก็คือ ผู้คนที่เราคบหา ชีวิตเราจะเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับคนที่เราคบ ชีวิตเรานอกจากจะดำเนินไปตามธรรมชาติแล้ว ยังต้องดำเนินอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เราเลือกให้เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราด้วย ผู้คนเหล่านี้แหละที่ส่งผลต่อชีวิตของเราจริงๆ ถ้าเราเลือกคบคนคิดลบ คนนิสัยไม่ดี คนชอบนินทาคนอื่น คนชอบลักเล็กขโมยน้อย คนขี้อิจฉาและคนเห็นแก่ตัว เมื่อเราอยู่กับคนแบบนี้นานๆเข้า เราก็จะกลายเป็นคนแบบนี้ไปโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราเลือกคบคนคิดบวก คนนิสัยดี รักความก้าวหน้า เห็นอกเห็นใจคนอื่น รักและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่น มันก็จะทำให้เราเคยชินกับสิ่งดีๆเหล่านี้ ทำให้เรากลายเป็นคนแบบนี้ไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน อยากเป็นคนแบบไหน ให้พาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้คนแบบนั้น คนเราเปรียบเสมือนไม้เลื้อย เลื้อยไปพัวพันกับสิ่งไหนก็จะเป็นสิ่งนั้น ดังนั้นจงเลื้อยไปพัวพันกับสิ่งดีๆ จงเลือกสรรคนที่คุณจะคบหาให้ดี 11 กำหนดโชคชะตาของคุณด้วยการมองโลกของคุณ การมองโลกของเราเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสำเร็จหรือความล้มเหลวของเรา แม้เราไม่สามารถเลือกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไร สำหรับบางคน การหย่าร้างหมายถึงการเข้าสู่โลกแห่งภาวะซึมเศร้าและการตกเป็นเหยื่อ แต่สำหรับบางคน มันเป็นโอกาสทองที่จะเริ่มต้นบนเส้นทางแห่งความรู้ในตนเอง แล้วสำหรับคุณ คุณเลือกเป็นคนไหน จำเอาไว้ว่าชีวิตของคุณไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ แต่มันคือสิ่งที่คุณทำกับมัน การมองโลกในแง่ดี เปรียบเสมือนไฟฉายที่ส่องทางในอุโมงค์มืดๆ เปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจ การมองโลกในแง่ดี คือการสร้างคุณค่าให้แก่ชีวิต มันจะทำให้เราเห็นจุดแข็งของตัวเราเอง และเห็นความหมายในชีวิต ดังนั้นจงกำหนดชะตาชีวิตของคุณด้วยการมองโลกของคุณ 12 ทำหน้าที่ของตนให้สำเร็จเสมอ เราแต่ละคนมีบทบาทในสังคมและโลก ดวงอาทิตย์ไม่ต้องการคำสรรเสริญหรือมนต์เสน่ห์ที่จะขึ้นทุกเช้า เพราะธรรมชาติของมันต้องการเพียงขึ้นทุกวัน การตั้งใจทำงานให้สำเร็จ ก็เป็นหน้าที่ของเราตามธรรมชาติ จงทำงานของตนให้สำเร็จทุกวัน เหมือนดวงอาทิตย์ที่ต้องขึ้นทุกเช้า งานเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์ทุกคน เพราะนอกจากจะเป็นการทำเพื่อยังชีพแล้ว ยังเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้คนเรารู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า มีความสุขและมีความพึงพอใจในตนเองด้วย จงทำหน้าที่ของตนให้สำเร็จอยู่เสมอ เพราะการสร้างความสำเร็จเล็กๆได้ทุกวัน จะทำให้เกิดการสะสมผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้น 13 อย่าเกลียดผู้ที่เกลียดชังคุณ จงเพิกเฉยต่อคนที่วิพากษ์วิจารณ์คุณด้วยความเกลียดชังและไม่หวังดี เพราะคุณยิ่งใหญ่กว่าและเหนือกว่าคนที่วิพากษ์วิจารณ์ และดูหมิ่นเหยียดหยามคุณโดยสิ้นเชิง อย่าเสียเวลาอันมีค่าของคุณไปกับการเกลียดชังบุคคลเหล่านั้น เพราะพวกเขาไม่สมควรที่จะอยู่ในความคิดของคุณ อย่ากลัวคนที่ทำร้ายคุณด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์ อย่ากลัวคำพูดที่ทำให้เสียใจและสร้างความเสียหายให้กับคุณ จงเพิกเฉยต่อมัน และให้มันกลายเป็นภูมิคุ้มกันให้กับคุณ จงจำเอาไว้ว่า อย่าเกลียดผู้ที่เกลียดชังคุณ จงรู้จักเพิกเฉย รู้จักรัก และรู้จักให้อภัย แล้วคุณจะมีความสุข 14 ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย หากทุกวันนี้คุณรายล้อมไปด้วยของฟุ่มเฟือยทุกประเภท นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงคิดมาก เพราะความฟุ่มเฟือยไม่ได้รักษาตัวเองได้ แต่มันต้องใช้ความมุ่งมั่นและพลังงานจำนวนมากในแต่ละวัน เพื่อให้สามารถรักษาความฟุ่มเฟือยเอาไว้ได้ แต่ถ้าคุณเลือกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย คุณจะไม่ถูกลายล้อมไปด้วยแรงกดดันที่จะต้องชำระหนี้ จ่ายสินเชื่อและบัตรเครดิต จงหลงไหลในของรอบกายให้น้อยลง แล้วชีวิตคุณจะปลดหนี้ได้เร็วขึ้น จงค้นหาความพึงพอใจอย่างเรียบง่ายในชีวิต เน้นให้ตัวเองมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วคุณจะเห็นความสุขในชีวิตมากขึ้น 15 จงควบคุมชีวิตของตัวเอง ใครก็ตามที่สามารถทำให้คุณโกรธได้ เขาจะกลายเป็นนายของคุณ คนอื่นสามารถทำให้คุณโกรธได้ ก็ต่อเมื่อคุณปล่อยให้ตัวเองถูกรบกวนจากพวกเขา ทักษะการควบคุมตัวเอง คือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ความคิด และพฤติกรรมของตัวเองเมื่อเผชิญหน้ากับแรงกระตุ้นและสิ่งล่อใจ มันคือทักษะชีวิตที่สำคัญยิ่งประการหนึ่ง ซึ่งช่วยให้เราสามารถลิขิตชีวิตของตัวเองให้เจริญงอกงามได้ เพราะเมื่อคุณเอาชนะใจตนเองได้ คุณจะเป็นนายของตัวเอง 16 มิตรภาพอยู่เหนือความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือเพื่อนแท้ เพราะเพื่อนแท้จะอยู่เคียงข้างเพื่อสนับสนุนเรา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา คอยตักเตือนชี้แนะสิ่งดีๆและไม่กดขี่กันและกัน เพื่อนแท้คือคนที่คอยช่วยเหลืออย่างจริงใจไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นเพื่อนที่หวังดี มีแต่สิ่งดีๆ ให้กันด้วยความจริงใจ เพื่อนแท้คือคนที่คอยนั่งอยู่ข้างๆเวลาไม่สบายใจ แม้ไม่มีคำพูดใด ก็ทำให้สบายใจและเป็นที่พึ่งทางใจให้เราได้ ดังนั้นจงอุทิศตนเพื่อปลูกฝังมิตรภาพที่แท้จริง เพื่อสร้างผลกำไรมหาศาลในการลงทุนระยะยาว 17 มองหาแง่บวกในทุกสถานการณ์ คนฉลาดจะมีความสามารถในการตระหนักถึงข้อดี ที่จะได้รับจากสถานการณ์ที่กระทบจิตใจ คนโง่มักจะคอยถามตัวเองว่า ทำไมมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันด้วย ในขณะที่คนฉลาดจะบอกตัวเองว่า ขอบคุณสวรรค์ที่ทำให้ฉันยังมีชีวิตอยู่ต่อไป ในเรื่องเลวร้ายยังมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอ ขอแค่คุณพยายามมองหามัน คุณจะเห็นบทเรียนที่ทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์ขึ้น คุณสามารถมองให้เห็นด้านบวกในทุกสถานการณ์ได้ ด้วยการตั้งคำถามเชิงบวก แทนที่คุณจะถามตัวเองว่า ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันด้วย ให้คุณตั้งคำถามใหม่ว่า เราสามารถเรียนรู้อะไรที่เป็นประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ได้บ้าง 18 หยุดกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ การกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นั้นเป็นการเสียเวลา มันจะมีบางเรื่องที่เราทำอะไรไม่ได้จริงๆ เมื่อไหร่ที่รู้สึกฝืนมากเกินไป การปล่อยไปอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุด การยอมรับ การเข้าใจและการปล่อยวาง จะทำให้ตัวเองได้ออกมาเริ่มต้นใหม่ จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ในชีวิตนี้ สิ่งใดที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา สิ่งนั้นกำลังสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ